ใครอยากสละโสดต้องดูคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ช้างจิตประภัสสรครับ มีหลาย ๆ คนสอบถามเข้ามาว่าหน้าที่การงานก็ดีแล้ว ทุก ๆ อย่างดีแล้ว แต่ทำไมยังเป็นโสดอยู่ คุณเพียบพร้อมไปทุก ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเงินทอง ฐานะ การงาน ชาติตระกูลก็ดี การศึกษาก็สูง แต่ทำไมยังอกหักอยู่ จริง ๆ แล้วมีหลาย ๆ สาเหตุครับ แต่สาเหตุหลัก ๆ เลย ที่คนไม่สมหวังในเรื่องของความรักจะเป็นแบบนี้ครับ เพราะคุณอาจจะผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเกิดความลังเลในจิตใจ สภาวะจิตของคุณมันเลยไม่เชื่อมั่น วันนี้อาจารย์จะมาบอกวิธีที่จะทำให้ความรักของคุณมีความแข็งแรงและเชื่อมั่น และมีสูตรสำเร็จให้ลงตัวง่ายขึ้นครับ 1. อย่าตั้งกำแพงไว้สูงเกินไป คุณจะไปคาดหวังว่าคู่ครองของคุณจะต้องสวยอย่างนางฟ้า จะต้องหล่ออย่างเจ้าชาย เอาแค่เขาเป็นคนดี เขารักคุณอยู่ด้วยกันและอบอุ่น จะยากดีมีจนคุณสร้างให้รวยเท่าไหร่ก็ได้ครับ ขอให้รักกันจริง เท่านั้นนะผมว่ามันเพียงพอแล้ว 2. ออกไปเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้าง อย่าอยู่กับที่ อย่าอยู่กับสังคมเดิมๆ เพราะถ้าเกิดคุณอยู่ในออฟฟิศคุณก็จะเจอผู้ชายเดิมๆ จริงไหมครับ จะเจอผู้หญิงเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้นแหละครับ คุณควรจะออกไปเปิดโอกาสรับรองครับ มีผู้ชายมีผู้หญิงที่ถูกใจคุณอีกมากมาย ที่จะรอเป็นแฟนคุณครับ 3. ลองนั่งสมาธิดูบ้างครับ บางคนอาจจะไม่เชื่อเลยเรื่องการนั่งสมาธิ แต่จริง ๆ แล้วการนั่งสมาธินี่แหละครับ มันจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา เขาเรียกว่าคลื่นจิตครับ ใครเคยได้ฝึกพลังจิตกับอาจารย์ช้างจะรู้ทันทีว่าการจับคลื่นจิตมันมีจริง มันจะทำให้คุณสามารถดึงดูดคนที่คุณรักให้ง่ายขึ้นให้เร็วขึ้นครับ ลองเอาไปทำกันนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ลองไปทำนะครับ ความโสดของคุณอาจจะไม่เป็นความโสดอีกต่อไป หรือบางคนบอกว่าอาจารย์ช้างฉันรอไม่ได้ ผมรอไม่ได้แล้ว เพราะอายุเยอะแล้วใกล้ 40 แล้ว เดี๋ยวมีลูกไม่ทันใช้ อยากจะให้อาจารย์ช้างช่วย ก็ติดต่อเข้ามานะครับที่ Line @RC955 หรือในช่องทางของนะครับแฟนเพจก็ได้ ติดต่อเข้าไปในช่องทางของ YouTube ก็ได้ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ให้ก็ยังได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจในเรื่องของพลังจิตนี่แหละครับ มันจะทำให้ชีวิตรักของคุณมันง่ายขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นโสดจะไม่เข้าใจว่าความเป็นโสดมันเจ็บ มันปวด มันเหงา มันเศร้า มันซึม และมันท้อแท้ยังไงนะครับ ใครไม่เป็นไม่รู้หรอกครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีช่วยกันไลค์ช่วยแชร์ออกไปเยอะๆครับ สร้างบุญไปกับอาจารย์ช้างพร้อมกันนะครับ เราจะได้มีรอยยิ้มและมีเพื่อนๆที่สละโสดอีกมากมายครับ คุณนั่นแหละกำลังจะเป็นคนหยิบยื่นความเป็นอิสระและความรักให้เพื่อนๆครับบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ